สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยนะคะหกสิบห้า นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะ คนที่เกิดราศีกันเนี่ยมีอิทธิพลของไพ่ถ้วยนะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ อิทธิพลของไพ่ถ้วยก็ไพ่เรื่องของความรัก เรื่องของความสบายใจนะคะ รวมถึงนะคะยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งเก่าๆด้วยนะ อาจจะเจอคนเก่าๆนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปรวมกลุ่มรวมญาตินะคะ หรือว่าได้พบเจอเพื่อนเก่าๆนะคะ หรืออาจจะพบเจอคนเก่าๆนะ ซึ่งอาจจะกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะ เดือนนี้ถือว่ายังเป็นไพ่ที่ยังราบรื่นหรือยังส่งผลด้านดีนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ต่างๆนะคะ ซึ่งยังกลับเข้ามาอุปถัมภ์กันด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ทำให้นะคนที่เกิดราศีกันเองเนี่ยน่าที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ ถึงแม้ว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ อาจจะมีเรื่องของความทุกข์หรือความกังวลใจนะคะ หรือว่าไปรับฟังนะคะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆนะ ทำให้เกิดความไม่สบายใจเข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่ายังมีไพ่ที่แข็งแกร่งมากๆ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความดี เรื่องของบุญกุศลนะคะ ก็ยังเข้ามาด้วยนะ ทำให้คนที่เกิดราศีกันนะคะ หน้าที่นะคะ จะมีเรื่องของความสุขนะคะ หรือความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะ หน้าที่จะเข้ามาทำให้เกิดการเริ่มต้นนะคะ หรือเข้ามาทำให้เกิดพลังในตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะมีความกดดันบ้าง แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งยังเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่ายังเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีกันมีโอกาสที่ดีมากๆเลย ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ดีมากๆนะคะ หน้าที่จะเข้ามานำข่าวดีมาให้นะคะ หรือมาสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้คนที่เกิดราศีกันเนี่ยมีโอกาสนะคะ แล้วก็มาอุปถัมภ์ดวงชะตาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบ้าน ที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ บางคนเนี่ยมีเรื่องของการแบบขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นสำนักงานใหม่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการแบบวางแผนนะคะ ในเรื่องของการซื้อบ้าน วาง วางแผนในเรื่องของการลงเสาเข็มอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของการทำบ้านที่อยู่อาศัยนะ หรือการทำธุรกิจด้วยนะคะ หรืออาจจะมีการพูดคุยการเจรจานะคะ หรือมีการต่อสัญญาอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับบ้านน่ะนะคะ หรือว่าสำนักงานร้านค้าตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะถือว่าส่งผลในด้านดีมากๆนะคะญาติพี่น้องเนี่ยจะเข้ามานำโชคนะคะในเรื่องของการเงินให้โดยเฉพาะญาติที่เป็นผู้หญิงเนี่ยส่งผลดีมากๆเลยนะคะในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่งเข้ามาช่วยเหลืองานนะบริวารที่ค่อนข้างขยันมากๆนะคะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวเรื่องของการทำงานที่คล่องแคล่วว่องไวอ่ะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะในตำแหน่งของลูกนะคะก็จะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีข่าวดีด้านการเรียนหรือการงานหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะปรากฏขึ้นด้วยนะคะก็เป็นเดือนที่ลูกเนี่ยนะค่อนข้างขยันและก็กระตือรือร้นด้วยนะซึ่งอาจจะเข้ามานะคะสนับสนุนนะดวงชะตาของคนที่เกิดราศีกันด้วยนะคะ และตำแหน่งนะของเพื่อนร่วมงานเดือนนี้ดีนะคะ เพื่อนร่วมงานจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยนะโดยเฉพาะเพื่อนผู้หญิงนี่แหละนะคะหน้าที่จะเข้ามาทำให้มีความสบายใจหรือเข้ามานะคะให้การนะคะช่วยเหลือกันนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตำแหน่งอิทธิพลเนี่ยหรือว่าในเรื่องของตำแหน่งของการแก้ไขการช่วยเหลือก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันคนที่เกิดราศีกันนะจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความคิดที่อยากจะลงทุนนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะหรืออาจจะ มีความคิดที่จะ เพิ่มช่องทางอะ ในเรื่องของการแบบทำธุรกิจเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีการทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นะคะเกิดขึ้นก็ได้นะคะรวมถึงบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้จ่ายเงินในช่วงเดือนนี้นะเพียงแต่ว่าจะเป็นเดือนที่ในเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายต่างๆนี่ยังต้องรอบคอบอยู่นะบางคนก็ไม่ได้ว้าวุ่นเรื่องเงินเรื่องทองหรอกว้าวุ่นเรื่องความรักนะคะฉะนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นความรู้สึกนะคะที่อาจจะมีความสับสนบ้างเรื่องนี้นะคะแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าอย่าไปเครียดในช่วงเดือนนี้นะคะให้ใจเย็นๆนะอิทธิพลต่างๆที่เกิดขึ้นยังเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะเพียงแต่คนที่เกิดราศีกันมีความวิตกกังวลเยอะนะคะโดยเฉพาะบางคนเนี่ยชอบไปรับฟังนะคะในเรื่องของความทุกข์ของคนอื่นนะคะแล้วก็ คือคนที่เกิดราศีกันเนี่ยมีไพ่พระไงก็เป็นลักษณะของคนที่ใจบุญใจกุศลนั่นแหละใครก็อยากจะมาคุยด้วยอ่ะใครก็อยากจะมาปรับทุกข์ด้วยฉะนั้นในเรื่องของการที่มีคนเข้ามาปรับทุกข์กับเราเนี่ยนะคะเราก็ควรที่จะพยายามที่อย่าไปเก็บสิ่งนั้นนะคะเข้ามาเครียดมันจะทำให้เราเกิดปัญหาโรคเครียดโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของปัญหานะคะในเรื่องของความรักปรากฏขึ้นด้วยนะคะปัญหาเก่าๆนั่นแหละอาจจะเกิดขึ้นเรื่องของการซ่อมแซมต่างๆก็อาจจะเข้ามาด้วยนะมันก็มีโอกาสซ่อมโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็อาจจะมีปัญหาทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะคะปรากฏขึ้นบางคนก็มีปัญหาด้านสัญญาบ้างนะคะแต่มองโดยรวมแล้วไพ่ยิปซีเขาบอกอย่าไปเครียดนะคะปัญหามันเรื่องเล็กอ่ะนะคะแล้วก็ยังสามารถแก้ไขไปได้ด้วยนะคะบางคนก็ไม่ได้อะไรวันๆก็ฟังแต่สิ่งที่เป็นความทุกข์อ่ะนะคะอันนี้เราก็ต้องไปปรับตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ การทำงานนะของคนที่เกิดราศีกันนะคะไพ่ออกมาขนาดนี้นะคะคิดว่าน่าที่จะมีเรื่องของโอกาสการทำงานกลับเข้ามาแล้วนะคะรวมถึงผู้ใหญ่นะหรือคนที่เคยให้การสนับสนุนกันนะคะก็จะกลับเข้ามาทำให้เกิดโอกาสแล้วก็เกิดความก้าวหน้ามากๆเลยนะในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นถือว่านะคะการเคลื่อนไหวในด้านการงานเนี่ยนะคะถือว่าส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะเห็นไหมคะ เริ่มต้นที่ไพ่หกถ้วยนะไพ่เล็กๆเองนะไพ่ถ้วยนะคะ อันนี้เรื่องของธุรกิจที่ ยังเจอคนเก่าๆอยู่เห็นไหมคะแล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เรารักเราชอบที่จะทำอ่ะเป็นธุรกิจที่พูดปากต่อปากออกไปนะคะแล้วได้รับการช่วยเหลือเห็นไหมคะใบสุดท้ายเป็นไพ่จักรพรรดิคือเติบโตอ่ะนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกับพูดปากต่อปากออกไปจนไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เข้ามาสนับสนุนกันนั่นเองหรืออาจจะบอกว่าเริ่มต้นจากเล็กๆเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบกลายเป็นธุรกิจการงานที่เติบโตอ่ะนะฉะนั้นเดือนนี้นะถือว่ามีไพ่สวยๆนะหรือไพ่ ใบใหญ่ๆหรือไพ่แกร่งๆเนี่ยเข้ามาก็ทำให้การทำงานนี้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคนที่เกิดราศีกันนะคะก็มีโชคด้านการเงินมาก่อนแล้วนะคะในช่วงเดือนนี้นะอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เห็นในตำแหน่งใบหลักเท่าไหร่แต่มองโดยรวมแล้วนะคะ ไพ่ดีเยอะนะคะแล้วก็มีไพ่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือด้วยฉะนั้นดวงในเรื่องของการเงินถือว่าดีในช่วงเดือนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะกังวลใจในเรื่องของการใช้จ่ายคืออยากใช้อ่ะนะคะแต่แบบถูกควบคุมให้ใช้แค่นี้อะไรเงี้ยนะคะอาจจะมีเรื่องของความคิดที่อยากจะใช้จ่ายเยอะๆหน่อยแต่ว่ามันจำเป็นต้องเก็บเงินได้แล้วอะไรประมาณอาจจะมีความรู้สึกตรงส่วนนี้บ้างนะคะแล้วก็รวมถึงอย่างที่พูดไปตอนต้นก็อาจจะมีการซ่อมแซมนะคะเล็กๆน้อยๆปรากฏขึ้นไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอาจจะมีของเสียหายที่ต้องซ่อมแซมบ้างนะคะแต่มองว่ามันเป็นเดือนที่นะคะรายได้หรือการเงินอ่ะดีแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่นะเข้ามาอุปถัมภ์ที่เรื่องของการเงินด้วยนะคะซึ่งก็ทำให้รายได้การเงินก็ยังเกิดสภาพคล่องนะสำหรับคนที่เกิดราศีกันอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสนะที่จะพบรักนะคะอาจจะพบรักต่างวัยนะรวมถึงคนเก่าๆอ่ะมีโอกาสที่จะกลับเข้ามานะคะใน เรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ บางคนก็พบรักจากการทำงานพบรักจากการเดินทางพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะฉะนั้นมองว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดดีมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักนะคะหรือสามีภรรยานะคะก็ถือว่าเป็นความรัก ที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามก็ยังกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้เป็นความรักที่ยังเทคแคร์ดูแลและห่วงใยกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีเรื่องของความรักนะคะที่นะคะปรับนะคะในเรื่องของความรู้สึกกันได้นะก็มองว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ยังเห็นไพ่เจ็ดถ้วยกับไพ่ห้าถ้วยนะคะ ปรากฏขึ้นนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่า กังวลใจในเรื่องของความรักนะคะ คู่ครองคนรักจะเจ้าชู้หรือเปล่านะ จะมีเสน่ห์หรือมีคนเข้ามาพัวพันหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ก็อาจจะต้องลดในเรื่องของความระแวงสงสัยลงไปบ้างนะคะ แล้วก็พยายามปรับในเรื่องของความคิดกันนิดนึง เพราะยังไงก็ยังเห็นไพ่ความรักที่ดีปรากฏขึ้นนะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี่ถือว่ายังส่งผลดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่บางคนนะคะ มีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถือว่าเกิดโอกาสนะ แล้วสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่รุนแรงในช่วงเดือนนี้ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกนี่แหละ เป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าเราน้อยใจ เรารู้สึกเกิดความไม่สบายใจนะคิดเล็กคิดน้อยนะคะ รวมถึงยังมีปัญหาเก่าๆกลับมาให้ขบคิดอีกนะคะ แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามากระทบกระเทือนนะคะ ทำให้เรื่องของความรู้สึกก็อาจจะเกิดความเครียดได้นะคะ ฉะนั้นนะคะก็ต้องปรับในเรื่องของความคิดแล้วก็ปรับอารมณ์ด้วยอย่าไปเครียดเยอะแหละสรุปอย่าไปรับฟังปัญหาอะไรของใครมากนะคะ ควรที่จะทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายเยอะๆนะ สุขภาพร่างกายดูโดยรวมแล้วยังดีนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วเดือนนี้ยังมีไพ่พระด้วยนะ ก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะทำให้จิตใจนะคะยังสบายแล้วก็ยังมีคนที่ดีเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ ทุกๆเรื่องด้วยนะทำให้นะในเรื่องของสุขภาพร่างกายยังดีอยู่นะ แต่สิ่งที่เตือนนะก็คือโรคเครียดโรคไมเกรนนั่นแหละ รวมถึงเรื่องของตำแหน่งที่ไปทับอยู่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอักเสบอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงตาอักเสบด้วยก็คือดูโทรศัพท์เยอะอันนี้เราก็ไปปรับกันนะคะ นอกนั้นถือว่าดีหมดเลยนะคะ ก็เป็นตำแหน่งเล็กๆน้อยๆอ่ะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะ นอนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ลดความเครียดลง สุขภาพร่างกายก็จะกลับมาดีนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ จะสรุปว่าอย่างไร ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะบอกว่าการทำงานดีค่ะนะคะราบรื่นนะคะ ได้รับการช่วยเหลือจะมีข่าวดีมีการเฉลิมฉลองนะ หรือได้รับโอกาสที่ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีบอกสรุปแล้วเงินดีนะคะ ก็คือเงินมาจากงานนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของรายได้ที่หลากหลายด้วยนะในช่วงเดือนนี้นะคะ เงินจะกลับมามีสภาพคล่องนั่นเอง ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีบอกสรุปแล้วคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแหละนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังพัฒนากันได้ไม่ลงตัวนะ สิ่งที่อาจจะต้องรอบคอบก็คือเรื่องของการแบบสับรางอ่ะในเรื่องของการคบหาในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องรอบคอบนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนากันไป หรือว่าคนไหนที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้คบใครเลย ฉันคบแค่คนเดียว ก็ต้องใช้เวลาพัฒนากันถึงสองเดือนนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็ยังไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ หรือยังไม่ค่อยมีเวลาใกล้ชิดหรือพัฒนากันอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันนะ โดยเฉพาะไม่มีเวลาให้กัน บางคู่นี้ ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันอะแยกกันอยู่นะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาการเงินด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยไพ่ยิปซีสรุปนะคะว่าสุขภาพร่างกายก็ยังถือว่าดีสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของไขมันเรื่องของน้ำหนักตัวบ้างนะคะ รวมถึงอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวในร่างกายภูมิแพ้ต่างๆ แต่ไพ่นี้ไม่ได้ไพ่เสียหายเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มันก็เป็นอาการที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแหละนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลด้านลบอะไร รวมถึงไพ่สิบถ้วยนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ฉะนั้นคนไหนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะตั้งครรภ์ก็มีโอกาสนะในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขนะคะ ท่านจะชี้นำอะไรนะคะในช่วงเดือนนี้ไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานของคนที่เกิดราศีกันในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความหลากหลายในเรื่องของลูกค้าต่างๆนะ หรือว่าในเรื่องของช่องทางใหม่ๆนะ ซึ่งยังเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีกันนะคะ มีความคิดที่จะลงทุนเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งถือว่ายังเกิดโอกาสอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องหาข้อมูล ต้องศึกษาที่จะลงทุนนะคะ ก็จะทำให้เกิดโอกาสแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขเตือนนะคะ ว่าให้ระวังปัญหาค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะเหตุที่ไม่คาดฝันนะ รวมถึงปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงรวมถึงนะคะในเรื่องของการสร้างรายได้เนี่ยมันจะเป็นเดือนที่เหมือนกับเราต้องไปแข่งกับเขาอะในเรื่องของการไปแข่งหรือไปไปแบ่งกลุ่มลูกค้ามาเนี่ยมันจะต้องสู้เขาด้วยเทคนิคอะนะคะหรือว่าสู้ในเรื่องของการ การเสนอในเรื่องของของการลดหรือว่าในส่วนที่เป็นของแถมต่างๆมันอาจจะต้องมีในช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นก็มองว่าในเรื่องของรายได้หรือการเงินเนี่ยไพ่แสงสุขเขาบอกโอเคแหละอาจจะต้องแบบเหนื่อยเรื่องของการหาเงินนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องไปแข่งขันกับเขาด้วยนะหรือต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำธุรกิจน่ะมันจะทำให้ส่งผลในด้านดีแล้วก็ไอ้ปัญหาที่บอกว่าให้ระวังความขัดแย้งด้านการเงินก็ไปรอบคอบนะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะก็มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่พร้อมนะที่จะเปิดรับใครนะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะใจเย็นไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ก็ยังนะมีเรื่องของการปรับความสัมพันธ์กันได้นะคะก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้นะคะฉะนั้นก็ต้องปรับกันนะคะแล้วก็ให้ในสิ่งที่เป็นความสุขหรือความจริงใจให้กันด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะก็สุขภาพร่างกายก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียดนะคะซึ่งก็สอดคล้องกันกับไพ่ยิปซีนะรวมถึงนะคะอาจจะมีปัญหาโรคเก่าๆนะคะกลับเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็บางคนที่คุยโทรศัพท์ทั้งวันน่ะนะคะอย่างที่พูดไปตอนต้นมีคนโทรมาหาคุยตลอดนะคะมันก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดหรือการปวดคอปรากฏขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกที่ว่า มันมาจากความเครียดแหละ มันทำให้รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของคนอื่น พอรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นที่ยอมรับของคนอื่นปุ๊บ มันเลยทำให้เราเกิดในเรื่องของปัญหาความไม่เชื่อมั่น ความไม่เชื่อมั่นเกิดขึ้นเยอะๆ ก็เป็นปัญหาสุขภาพจิตนะคะ หรือว่าในเรื่องของโรคเครียด โรคทุกข์ โรคไมเกรนนั่นเองนะ ฉะนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะต้องไปปรับอารมณ์นิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องกลับไปนะคะ ในเรื่องของการฟื้นฟูดูแลตัวเองนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรโรคเก่าๆแหละ มันกลับมานะคะ แต่ก็ยังเป็นไพ่ที่ยังดูแลหรือแก้ไขได้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอาการคอเคล็ดนะคะ คุยโทรศัพท์เยอะ แล้วก็ของเหลวในร่างกายเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านะคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะ คนที่เกิดราศีกันย์วันอาทิตย์เนี่ยถือว่าส่งผลในด้านดีนะ เรื่องของการทำงานนะคะ โอกาสนะคะจะกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้พละกำลังนะคะ หรือว่าในเรื่องของการช่วยเหลือก็จะกลับมาด้วยนะคะ การทำงานถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ คนเก่าๆนะคะยังต้องอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมถึงนะคะธุรกิจการงานนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันนะคะ หรือว่าการเจาะกลุ่มลูกค้าเก่าๆนะคะ ก็จะทำให้มีการต่อยอดธุรกิจของตัวเองด้วย อันนี้มองว่าดีมากๆ การเงินรายได้นี่ยังถือว่าดีหรือยังแก้ไขปัญหาไปได้ รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของรายได้การเงินเก่าๆกลับเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักต่างวัย รวมถึงคนเก่าๆมีโอกาสที่จะกลับเข้ามานะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเป็นความสัมพันธ์รักนะคะ ที่ยังส่งผลในด้านดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ก็ยังกลับมาคืนดีกันได้ เป็นความรักที่ต้องรอคอย เป็นความรักที่ไปไปมามานะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะต้องเทคแคร์ดูแลหรือใช้ช่วงเวลานี้ให้ดีที่สุดนะคะ บางคนเนี่ยเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่า เราอยากจะกลับไปมีชีวิตโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะเราอยากจะกลับไปนะ เป็นตัวของตัวเราเองอีกครั้งหนึ่ง มันอาจจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ก็ได้นะ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราคิดแล้วเราตั้งใจจะทำสำเร็จแน่นอนนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันจันทร์นี้ถือว่าดีมากๆนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ ที่ส่งผลดีมากๆ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน ความรักด้วยนะคะ การทำงานมีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือธุรกิจของตัวเองก็ได้รับโครงการใหม่ๆ ในช่วงเดือนนี้ด้วย คนที่สอบบรรจุคัดเลือกนะคะ อันนี้ถือว่าดีนะคะ หรือมีความคิดที่จะเดินเรื่องนะคะ ไปที่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปทำงานนะ หรือว่าไปศึกษาต่อนะคะ หรือว่าในเรื่องของการไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดี คือจะมีข่าวดีอะนะคะ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดโดดเด่นเลยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะคะ ที่เป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ เป็นคู่ที่มีวาสนาต่อกันมานะคะ รวมถึงบางคู่ก็อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ หรือมีการคลอดบุตรด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าส่งผลดีมากๆนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์บางคนนี่มีข่าวดีด้านการเงินนะนะ ด้านมรดกด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะ อิทธิพลของไพ่หนึ่งดาบนะ เข้ามาอยู่ในวันของตัวเองนะ ไพ่หนึ่งดาบก็คือไพ่ของคนสู้ชีวิต ไพ่ของคนแกร่งนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะก็ยังเป็นเดือนที่อาจจะต้องสู้นะคะ แล้วก็ต้องอดทนในเรื่องของการทำงาน แต่ถือว่าจะประสบความสำเร็จ ความสามารถ ความมุ่งมั่น ความเป็นผู้นำนะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะ ถือว่าจะทำให้ตัวเองเติบโตแน่นอนค่ะ คือบางคนเนี่ยทำงานประจำมาต้องนานแล้วนะ เดือนนี้นะคะ พอมาเจอในช่วงวันอังคารปุ๊บ หนึ่งดาบปุ๊บ ฉันต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เห็นไหมคะ ก็เลยออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ไม่อยากเป็นลูกจ้างใครนานๆ อยากมีความสบายใจนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆ เป็นไพ่ดาบที่แสดงถึงความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง แล้วก็นักสู้ชีวิตด้วยนะคะ ไพ่ดาบก็คือต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องเติบโตด้วยตัวเองนะ รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะไกลนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการไปสอบ ไปสมัครงาน ไปบรรจุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ใบนี้ถือว่าดีค่ะ จะสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเข้ามานะคะ ยังถือว่ายังเป็นการเงินที่ส่งผลในด้านดีนะคะ แต่ก็อิทธิพลของไพ่ดาบแหละนะ ก็ยังต้องรัดเข็มขัดในเรื่องของการเงินอยู่ แต่ถือว่าเดือนนี้ไม่ได้แย่อะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสนะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันนะ ในเรื่องของความรักอาจจะเจอคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก ความรักยังไม่โดดเด่นสำหรับคนโสด เพราะมีโอกาสจะเจอปัญหารักซ้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักถือว่าต้องปรับกันในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีกันในช่วงวันพุธนะคะ อิทธิพลของไพ่ห้าถ้วยนี่เข้ามาทับอยู่ในวันเกิดของตัวเองนะ ก็เป็นเดือนที่มีความว้าวุ่นใจ มีเรื่องของความอ่อนไหวมากๆเลยนะคะ การทำงานก็ยังไม่โดดเด่นนะคะ เพราะไพ่ถ้วยเนี่ยก็คือไพ่ของอารมณ์อยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นไพ่ถ้วยเสียเนี่ยนะ ก็หมายความว่าการทำงานยังไม่เติบโต คือเราว้าวุ่นนะคะ สับสนไม่อยากทำงานอยากจะทุกข์อย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของอารมณ์นี้ต้องควบคุมนะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสาร หรือการรับฟังด้วย มีโอกาสที่จะรับฟังอะไรผิดๆนะคะ แล้วเอาไปคิดน่ะ ทุกข์ใจเองโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ นี่ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายนะ ก็ยังจุกจิกอยู่นะคะ ก็เป็น เป็นวันที่เหมือนกับจะมีการซ่อมแซมนะคะ บางอย่างปรากฏขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ต้องรอบคอบเรื่องของการเงิน หรือว่ารอสัญญาด้านการเงินอยู่ ก็อาจจะไม่ได้ในเรื่องของการเงินที่เต็มจำนวนอาจจะได้แบบบางส่วนหรือได้ครึ่งนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะไพ่ห้าถ้วยก็คือความทุกข์ในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะรวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาหรือมีข่าวนะในเรื่องของความรักเกิดขึ้นหรือกำลังรอคนเก่าอยู่มันก็เป็นความรักที่ไม่ควรยึดติดกับเรื่องของอดีตห้าถ้วยนี่ห้าถ้วยเสียไงนะเมื่อปรากฏขึ้นไม่ควรอยู่กับอดีตนะคะควรอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยก็เป็นปัญหาความทุกข์ใจน้อยใจคุยกันก็ความคิดแตกต่างกันนะไม่มีเรื่องของ ความคิดที่ลงรอยกันเลยนะคือความคิดแตกต่างอะนะคะ รู้สึกชีวิตรักชีวิตคู่นะคะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะก็เลยทำให้เกิดความเครียดความน้อยใจนะคะฉะนั้นก็ให้ใส่ใจคู่ครองคนรักของตัวเองหน่อยนึงนะปรับความคิดระวังคำพูดนะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตคู่มีความสุขมากๆด้วยนะคะรวมถึงอาจจะเป็นเดือนนะที่มีเรื่องของข่าวนะคะหรือว่าได้รับยินคนเจ็บคนป่วยอะนะคะหรือว่ามีเรื่องของการสูญเสียปรากฏขึ้นก็ได้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่นนะคะอาจจะมีเรื่องของความสบายใจนะคะปรากฏขึ้นโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะอาจจะเข้ามาให้กำลังใจหรือเข้ามานะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะเรื่องของข่าวทางไกลเรื่องของคนมาเยือนเรื่องของการเดินทางนะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นรายได้การเงินนะคะก็ยังราบรื่นไม่ได้ติดขัดหรือมีปัญหาอะไรความรักก็ยังส่งผลดีสำหรับคนโสดด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่นะความรักความสัมพันธ์ก็มีความสุขนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีกันในช่วงวันศุกร์นะคะทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ของสวยงามกิฟต์ช็อปอย่างเงี้ยนะคะถือว่าส่งผลในด้านดีนะน่าจะมีเรื่องของการลงทุนหรือการขยายช่องทางตรงส่วนนี้ปรากฏขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของรายได้การเงินที่ยังดูเหมือนกับยังนิ่งๆอยู่นะคะแต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะฉะนั้นมองว่าในช่วง สี่ถึงเจ็ด เดือนเนี่ยในเรื่องของรายได้หรือการเงินจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เรามีความคิดที่จะลงทุนในช่องทางออนไลน์ก็ได้นะมันก็อาจจะเป็นช่วงแรกที่เรายังต้อง อ่ะพยายามนะคะหรือยังต้องลงทุนไปก่อนหรือรายได้มันยังไม่เป็นกอบเป็นกำอ่ะมันก็ต้องประมาณ สี่ถึงเจ็ด เดือนแหละทุกอย่างมันก็จะเริ่มกลับมานะทำให้การเงินเราเคลื่อนไหวนะคะที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดมีเสน่ห์นะมีคนเข้ามาพัวพันค่อนข้างมากนะคะบางคนพบรักจากสื่อออนไลน์นะแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ใช่ความรักแท้นะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างเยอะเพราะคู่ครองคนรักมีเสน่ห์นะคะฉะนั้นก็ต้องปรับกันด้วยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าโดดเด่นมากๆนะอิทธิพลของไพ่ จักรพรรดิเนี่ยเข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเองนะคะไพ่จักรพรรดิคือไพ่ผู้ใหญ่นะคะที่ควรที่จะมีนะคะแล้วก็ปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยฉะนั้นดวงชะตามีผู้ใหญ่นะคอยให้การช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์อยู่นะดวงมีโอกาสจะเป็นใหญ่เป็นโตหรือมีความก้าวหน้านั่นเองนะคะธุรกิจกับผู้ใหญ่นะคะหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติอันนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆเลยนะคะคนที่ทำงานนะคะก็มีโอกาสก้าวหน้านะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็มีโอกาสที่จะไปติดต่อธุรกิจการงานแล้วได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางปรากฏขึ้นด้วยนะซึ่งส่งผลในด้านดีนะการเงินรายได้ดีนะคะแล้วก็ดวงมีคนอุปถัมภ์ด้านการเงินเช่นเดียวกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยนะต้องมองว่าเป็นความรักต่างวัยนะคะหรืออาจจะพบรักนะคะกับคนต่างถิ่นต่างชาติส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์รักที่ยังอุปถัมภ์กันอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีรวมถึงบางคู่เนี่ยนะ อาจจะเป็นเดือนที่กำลังวางแผนที่จะให้ลูกอะนะคะไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนที่นั่นอย่างเงี้ยนะคะหรือไปศึกษาต่อที่นั่นด้วยก็ถือว่าส่งผลดีมากๆเลยคือราบรื่นนะคะแล้วก็เกิดโอกาสด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสบดีวันศุกร์และก็วันเสาร์นะคะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพุธค่ะนะคะเพราะวันพุธนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสัญญาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะค่อนข้างที่จะเดินเรื่องยากนิดนึงนะคะฉะนั้นก็เลือกวันที่ดีนะคะไปประกอบธุรกิจการงานหรือพูดคุยนะคะจะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะวันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้อะเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆนะคะมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันนะคะเสมอไปเลยนะคะปภาวรินท์ไพ่ยิปซีพยากรณ์จะอยู่กับทุกท่านนะคะไปอย่างนี้ทุกๆเดือนเลยวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ